เชื้อราในไก่ไข่นะครับ เชื้อราจะทำให้ไก่ไข่เสียชีวิตได้นะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการป้องกันเชื้อราในไก่ไข่กันนะครับ ข้อแรกนะครับเราสามารถใช้ EM นะครับผสมน้ำฉีดพ่นในโรงเรือนนะครับ ตัว EM เนี่ยจะไปกำจัดตัวเศษอาหาร หรือว่าเศษอินทรีย์วัตถุในโรงเรือนนะครับ ไม่ให้เกิดเป็นตัวเชื้อราได้นะครับ ตัวที่2นะครับเราจะต้องเก็บทำความสะอาดโรงเรือน หรือว่าสถานที่เลี้ยงไก่ไข่เราให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะครับ เมื่อไม่มีเศษอาหาร ไม่มีเศษอินทรีย์วัตถุนะครับ ก็จะไม่เกิดเชื้อรานะครับ ส่วนข้อที่3นะครับเราควรให้อาหารแต่พอวันนะครับ อย่าให้เหลือค้างคืนนะครับ เพราะอาหารที่ค้างคืนเนี่ยจะมีสปอร์ของเชื้อราได้นะครับ ส่วนตัวที่4นะครับเราจะต้องดูแลโรงเรือนของเราให้ดีนะครับ ให้มีอากาศถ่ายเทที่สะดวกนะครับ ไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ อากาศร้อนอบอ้าว ความชื้นจะทำให้เกิดเชื้อราได้ดีนะครับ ส่วนข้อที่5นะครับ ตรวจสอบวันหมดอายุของอาหารก่อนที่จะให้ไก่กินนะครับ และหลังจากให้อาหารไก่กินไปแล้วนะครับ ควรจะมีภาชนะที่เก็บอาหารส่วนที่เหลือไว้และปิดฝาให้มิดชิดนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ส่วนข้อที่6นะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงวัตถุดิบอาหารไม่ได้นะครับ ที่มีเชื้อราปะปนมาเพียงเล็กน้อยนะครับ เราสามารถใช้สารจับเชื้อรานะครับ ผสมอาหารให้ไก่กินได้นะครับ ตัวนี้จะช่วยป้องกันเชื้อราได้ดีนะครับ ส่วนข้อที่7นะครับ เราสามารถใช้กระเทียมผงนะครับ หรือกระเทียมสดนะครับ ให้ไก่กินเพื่อรักษาอาการเชื้อราในตัวไก่ไข่ได้นะครับ ส่วนตัวที่8นะครับ เราสามารถใช้น้ำส้มสายชู 1 ช้อนชานะครับ ผสมน้ำ4 ลิตรนะครับ ให้ไก่กินสัปดาห์ละ 1 วันนะครับ ตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยจะช่วยขับเชื้อราในระบบทางเดินอาหารนะครับทำให้ไก่ไม่เป็นเชื้อราได้นะครับ ส่วนตัวที่9นะครับ เมื่อไก่ป่วยมีอาการของเชื้อรานะครับ เราสามารถเอากากน้ำตาลนะครับ ผสมน้ำให้ไก่กินได้นะครับ ตัวกากน้ำตาลเนี่ยจะช่วยขับสารพิษจากเชื้อรานะครับ และตัวเชื้อราออกจากร่างกายไก่ได้นะครับ แล้วก็กากน้ำตาลเนี่ยจะเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ ส่วนตัวที่ 10นะครับ เราสามารถนำไก่ไข่นะครับ ไปพบสัตวแพทย์นะครับ เพื่อรับการรักษาอาการของเชื้อรานะครับ ได้อย่างถูกวิธีนะครับ และนี่ก็คือ 10 วิธีนะครับ ป้องกันเชื้อราที่พ่อเลี้ยงเอามาฝากกันนะครับ ไก่ไม่เป็นเชื้อราก็จะมีอายุที่ยืนยาวและให้ไข่อย่างที่เราต้องการนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ